ครับผม ตอนนี้ก็เฮาอยู่ป่าเห็ดพี่น้อง <laughs> ข่อยบ่ได้พ้อเอง ลุงกันบ่ได้พ้อเองครับผม <laughs> คนอื่นพ้อแล้วก็ขอภาพเพิ่นจักหน่อยว่าซั่นเนาะ นี่ครับผม กันลูกหลัก ลูกหลักก็หลายพี่น้อง ลูกหลัก อันนี้บานพี่น้อง เพิ่นก็สิรออันบานเพิ่น เพิ่นว่า โอ้ หลายพี่น้อง เก็บเบิดนี่ก็จะตก 2 โลกว่ามั้งครับผมว่า เนาะ กำลังขึ้นก็มีมั้งนะ นั่น โอ้ หลายหลายพี่น้องหลาย เดี๋ยว ครับผม ดู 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 มันเป็นเห็ดน้อยพี่น้อง กำลังน่ากินเลยครับผม นี่ครับ เป็นเก็บกองไว้เลยพี่น้อง อันนี้เป็นลูกหลักเนาะ ลูกหลัก กองไว้พี่น้อง สมเพิ่นอยู่ใกล้อยู่ดอกครับ <laughs> บ้านเพิ่นอยู่ใกล้เอง เดินมาถึงหมายก็เจอเลยครับเพิ่นว่า ผมก็โชคดีกันที่ได้มาเจอเพิ่น <laughs> ที่ได้ถ่ายภาพให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ครับผม